สวัสดีครับตาชัยม่วนดีครับมื้อนี้ก็สิมาเชื่อมเหล็กให้เบิ่งอีกครับ เชื่อมเหล็กบางครับ การวางมือวางจั่งใดครับ ให้ การเชื่อมมัน แนมงามครับ เป็นเกล็ด ปลาไหลคือเขาว่าล่ะครับ การวาง ธูปวางแบบใดครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ วางเราตั้งตัวนี้ให้ได้จั่งซี้ครับ วางจั่งซี้ครับ ข้อสำคัญครับ คือเรา มือเรานี่แขนศอกนี่ขัดจั่งซี้ครับ กันบ่ให้มันโยกไปโยกมาครับ ครับมื้อนี้ก็เฮ็ดคลิปสั้นๆให้เบิ่งครับ ตาชัยม่วนดีครับ เชื่อมเหล็กให้เบิ่งอีกรอบนึงครับ การเชื่อมเหล็กบางครับบ่ให้มันทะลุ นี่แหละครับ เชื่อมแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับครับมื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆครับ ติดตามคลิปตาชัยม่วนดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ตาชัยม่วนดีครับอย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ตาชัยตลอดไปเด้อครับขอขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ